ไป นั่งลงนั่งลง นั่งดีนั่งดี สวัสดีครับเพื่อนๆ เราที่จะไปลงมาหอดวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นนะครับ ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มาทำบุญจังหันครับผมเอาบุญมาฝากพี่น้องมือนี้ก็ได้ วันนี้เกษียณครับ มากับลูโร นั่งกราบพระครับ เอา เอาพร้อมแล้วครับพุทโธ
พุทโธ ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
ครับ สาธุ อ่าอ่ามาก สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อยนี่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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาทำบุญ
ผมมาทำบุญจน
วัดโพธาราม
วัดโพธารามนะทำวัน
ตำบล
ตำบลแวงครับที่หลังนี้
จังหวัด
จังหวัดสกลนคร
ครับผม
ครับผม
อ่าเก่งมากไป
อร่อยแล้ว
นั่งที่นั่งที่ <laughs> ร้านหน่อยมาทำบุญน้ำครับ นี่ครับคือพี่ยูฟ้า ก่อนไปโรงเรียน อ่าไหว้พระด้วย อ่า นี่คือพี่ยูฟ้า ก่อนไปโรงเรียน <laughs> อ่าสาธุเก่งมากครับอ่าสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูเบศรครับ ผม ผม จะไปกับ ผมจะไปส่งนักเรียนกับพ่อครับ
ครับ
วันนี้ ฟ้ามันครึ้มๆ
ครับ
ก็เลยได้ไป
วันนี้วันพุธ
ไม่วันวันพุธนั่นแหละ
เออ เออ <laughs> อ้าวอ้าวเก่งมากลูกอ่ะ ครับคือพระสงฆ์ก็ เขาเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านก็ได้กลับลงหอดวัดโพธารามบ้านสางแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร เรียบร้อยแล้วครับกำลัง ทำกิจของเพิ่นครับ ยูฟ้ามาเอาขันข้าวลงไปให้ทวด ไปไป เอาขันข้าวเร็วๆมา เอาทวดเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกก่อน
ถ้าอยู่รถใส่ เรียนมาเนี่ยครับ เขาไปซ้ำโลกกันละ
ไปแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไป
เข้า
รอน้องก่อนรอน้อง
ฮ้อนเอาฮ้อนเอา
รอยูโรก่อน เสียงดัง ยูโรมายูโร ยูโรมา
เอานี่ก็ได้
มาเร็วๆให้ทวดเด้อ ให้ทัวเด้อ ไม่หนักไม่หนักเอาออก เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เดี๋ยวแบ่งนี้ เอาเดี๋ยว เอาแบ่งออก ไป ไปเดี๋ยวมาเอาใหม่เด้อ ไปเอาน้องเด้อ ไปไป ให้ทวดเด้อ ยกขึ้นยกขึ้นดีๆ ถือดีๆ ไป <laughs> สังกะลีครับสังกะลี วัดโพธาราม <laughs> นี่คือสังกะลี
โอ้
เรียกทวดโอ้ยกดีๆยกดีๆยกดีๆ
ที่ละ ยังอะไร น้องใหม่เป็น
เอา
สวนมันก็เป็นไปเป็นน้องใหม่
เอายกดีๆเออเก่งมาก ไปไปให้ทวดเด้อให้ทวดเด้อเร็วๆ เอายกช่วยกัน สังกะลีวัดโพธาราม <laughs> อืม
ช้างก็เข้าใจ ไม่ได้เช่น
อืมสวัสดีครับตัวอ่า ครับนี่คือหลังจาก พระสงฆ์เดินบิณฑบาตในหมู่บ้านครับ ได้กลับมาฮอดวัดพุทธารามเฮาแล้วครับ ก็ได้ใส่ บาตรอยู่วัด ผู้ที่บ่ท่วงบ่ทันที่ พระสงฆ์เดินบิณฑบาตในบ้าน มา ทำบุญจังหันก็มาใส่อยู่วัดครับผม นี่คือ พี่ยูฟ้าน้องยูโรกำลังใส่บาตรครับสาธุด้วยเออ พนมมือขึ้นสาธุ น้องยูโรสาธุด้วยครับ
สาธุ
เก่งมากเก่งมากนะ สาธุด้วย
สาธุ
เออ เอ้า นี่ครับคือวิถีชีวิตของชาวพุทธพี่น้อง ทางภาคอีสานเฮา บ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ได้มาทำบุญจังหันตอนเช้า มีเวลาทำก็ต้องทำครับ โอกาสบ่มีก็บ่ได้ทำ ผู้บ่มีเวลามีโอกาสก็สาธุนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้บุญคือเก่าครับได้บุญนำกัน สาธุอนุโมทนา นำพ่อใหญ่ตะเสนครับ มื้อนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอพักไว้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ